ล่าสุดค่ะเอ่ออย่างที่เราเห็นเนาะใน Twitter เนี่ยคนที่เป็นเจ้าของก็คือ Elon Musk ใช่ไหมคะแล้วก็เป็นคน control ทุกอย่างใช่ไหมคะล่าสุดค่ะ META นะคะหรือบริษัทของ META นะคะบริษัทของ Facebook เนี่ยได้วางแผนออก Social Media ตัวใหม่เพื่อแข่งกับ Twitter ค่ะลองจินตนาการดูนะคะนะว่ามันจะเป็นยังไงถ้าเกิดเขาแข่งกับ Twitter ขึ้นมานะคะสำนักข่าวต่างประเทศได้รายงานว่า META นะคะบริษัทแม่ของ Facebook เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของการคิดค้นแพลตฟอร์ม Social Media ตัวใหม่สำหรับแข่งขันกับ Twitter ของ Elon Musk นะคะที่กำลังอยู่ในช่วงของความอลหม่านหลังจากเข้าเอ่อหลังจาก Elon Musk เนี่ยค่ะได้เข้า take over ด้วยตัวเองนะคะ แถลงการณ์ของ META นะคะระบุว่าตอนนี้บริษัทกำลังมองหาแพลตฟอร์ม Social Media แบบ Decentralized นะคะเพื่อเป็นพื้นที่สำหรับเหล่า Creator และผู้ใช้งานสามารถที่จะอัปเดตข้อมูลได้แบบ Real Time ตามหัวข้อที่ตัวเองสนใจนะคะในปัจจุบันเนี่ย Decentralized Social Media กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก Decentralized คืออะไรก็เหมือนเป็น Social Media ที่ทุกคนสามารถใส่ไอเดียความคิดสร้างสรรค์แล้วก็โพสต์ไปได้โดยที่ไม่มีตัวกลางโดยที่ไม่ต้องมามีคน control นะคะซึ่งพอมันเริ่มเป็นที่นิยมค่ะแล้วก็อย่าง Twitter เนี่ยก็ได้ประกาศว่าตัวเองก็จะเป็นแพลตฟอร์ม Decentralized ด้วยนะคะมันก็เลยเป็นที่นิยมมากขึ้นด้วยเหมือนกันแล้วก็มีคนค้นค้นหาคำว่า Decentralized ในส่วนของ Social Media เยอะขึ้นนะคะคราวนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นที่นิยมนะคะก็เป็นพื้นที่ที่จะเปิดโอกาสให้ผู้ใช้งานสามารถสร้างชุมชนของตัวเองได้ สร้าง community ของตัวเองได้มีกลุ่มของตัวเองได้นะคะพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็ยังสามารถวางกฎเกณฑ์การใช้งานที่แตกต่างจากกฎเกณฑ์ของผู้ให้บริการแพลตฟอร์มได้ซึ่งปกติแล้วอย่าง Facebook เนี่ยเขาก็จะมีเรื่องแบบห้ามมีเรื่องการเมืองอ่าห้ามโพสต์รูปที่ไม่ดีโพสต์รูปอนาจารโพสต์ไปจะโดนตัดทันทีอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้มันจะไม่ใช่ decentralized แต่ decentralized เนี่ยสามารถทำได้มั้ง แต่ว่าต้องมีขอบเขตสักนิดนึงแล้วก็มีกลุ่มคอมมูของตัวเองนะคะโดยตัวอย่างของ decentralized social media เนี่ยที่ได้รับความเป็นนิยมที่ได้รับความเป็นนิยมอย่างมากนะคะก็คือ Mastodon นะคะก็คือปัจจุบันเนี่ยมีผู้ใช้งานมากถึง สองจุดห้า ล้านคนนะลองเข้าไป search ดูก็ได้นะคะ ทั้งนี้เนี่ย META ก็ยังถือว่าตามหลัง Twitter ของ Elon Musk นะคะอยู่ในบางเรื่องอาทิในเรื่องของการใช้บริการแบบ subscription นะคะที่ Twitter สามารถที่จะทำได้นะคะแล้วก็ได้ดำเนินการไปแล้วแล้วก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีอย่างบริการของ Twitter Blue ด้วย ซึ่งก็คือ user เนี่ยปกติแล้วเรื่องของแพลตฟอร์มเนี่ยจะเป็นเรื่องของ user generated content คือ user เนี่ยเป็นคนใส่คอนเทนต์ลงมาสร้างคอนเทนต์ลงมาจนเกิด community ใช่ไหมคะแต่มันต่างกัน Twitter เนี่ยเวลาเขาออกแบบ แอปพลิเคชันขึ้นมาเนี่ยเหมือนให้พี่อ้อมกับนนท์เข้าไปใช้เข้าไปใช้เข้าไปใช้เข้าไปดึงมีกลุ่มข่าวมีแบบว่าเป็น real time content เนาะถ้าใครอยากช่วงที่น้ำท่วม ประเทศไทยตอนนู่นอ่ะ เกินสิบปีหรือยังอ่ะ Twitter เนี่ยข่าวเร็วกว่าข่าวช่องอื่นๆอีกนะ ประเทศไทยอ่ะ Twitter นี่คือทวิตกันแบบบ่อยมาก คนก็เริ่มใช้ Twitter ตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ แต่ต่างจาก Social Media เอ่อของ Facebook อย่าง Facebook เนี่ยคนใช้ยังไม่ได้จ่ายตังค์ พวกเราใช้ทุกวันเนี้ยเรายังไม่ได้จ่ายตังค์ แต่คนจ่ายตังค์คือของกิจการนักนักธุรกิจที่เขาอยากยิง
ครับ
ad โฆษณาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเนี่ย business model อ่ะมันเลยต่างกัน ดังนั้น Twitter ถ้าคุณยังอยากรักษาคอมมูอยู่ ถ้าคุณยังอยากโพสต์ได้อยู่ คุณจะต้อง subscription model คุณจะต้องเป็น Twitter Blue คุณถึงจะสามารถอัปเกรดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ต่างจากพวกเราที่เราใช้ Facebook ทุกวันนี้ เราไม่ต้องเราไม่ได้อยากอัปเกรดเวอร์ชันขนาดนั้นที่เราจะโพสต์ทุกวัน pin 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 โพสต์ทุกวันขนาดนั้นใช่ไหมคะ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งทางที่ Facebook เนี่ยหรือว่า META เนี่ยก็อยากที่จะเข้ามาจอย business model นี้ด้วยเหมือนกันก็ลองติดตามกันดูค่ะ